สวัสดีครับพี่หมี100โลนะครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับขออนุญาตเข้าเรื่องอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมีเพื่อนๆถามมาลักษณะแบบนี้นะครับถ้าขึ้นลักษณะแบบนี้เลยเรากดไปดูไม่เห็นอะไรเลยแบบนี้เป็นอะไรไหมคะมีคนทักมานะครับบอกว่าจะให้ผมแก้ให้คิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินใครๆก็อยากได้แต่ผมต้องยกตัวอย่างอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอย่างนี้นะครับเป็นที่ระบบนะครับผมคุณไม่ได้กระทำความผิดอะไรไม่จำเป็นต้องมาจ่ายเงินให้ผมนะครับ เงินผมก็อยากได้แต่แบบนี้เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นปกตินะครับในกรณีลักษณะแบบนี้ของแดชบอร์ดนะครับไม่ว่าคุณจะเข้าไปดูตรงการสร้างรายได้หรือแม้แต่กระทั่งยอดเงินที่ได้รับนะครับบางทีก็จะเข้าได้บางทีก็จะเข้าไม่ได้บางทีกดเข้าไปดูเฮ้ยตำแหน่งการสร้างรายได้มันหายไปหรือแม้แต่กระทั่งตรงการสร้างรายได้ยอดเงินที่ได้รับมันหายไปของแดชบอร์ดแบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นปกติเป็นที่ระบบ เดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นปกติเรื่องนี้ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีพี่ๆน้าๆมือใหม่ๆนะครับได้เจอลักษณะแบบนี้อยู่เรื่อยๆเพราะว่ายังไม่ได้ไปเจอคลิปผมนั่นเองแล้วก็ร้อนอกร้อนใจนะครับผมถ้าคุณไปเจอคนดีนะครับผมเขาก็จะบอกในลักษณะแบบเหมือนผมนี่แหละผมก็ไม่ได้ว่าผมดีนะก็อาจจะไม่เก็บเงินของคุณแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนที่เขาต้องการมีรายได้เขาก็อาจจะจ่ายให้ผมก่อน200 300 500นะครับผมแต่ในลักษณะแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกตินะครับใจเย็นๆนะครับ